เอาเลยครับก็ขอสวีดัสสวัสดีกับท่านผู้ชมหลายท่านเลยนะฮะจังหวะนี้ก็บอกได้คำเดียวว่า ไม่มีเกมอะไรจะ cast สักเท่าไหร่เนื่องจากว่าแบบ คือไม่รู้ว่าจะไป cast อะไรด้วยนะฮะก็เลยมาหาเกมบนเว็บมา cast ดูแล้วกันนะครับผมเกมนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเพราะว่าไม่ได้อ่านนะครับผมน่าจะเป็น Bartender Do Right อะไรสักอย่างหนึ่งครับจำไม่ได้นะครับผม ตอนนี้มันให้เราทำอะไรบ้างวะ อ๋อให้คลิกอย่างเดียวนะ อ่ะ แล้วมันใส่ยังไงใส่ แก้ว <laughs> ใส่แก้วยังไงวะอ๋อ อันนี้คือปริมาณที่มันจะบอกนะครับว่าให้เราแบบ เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างงี้ ก็ผสมผสมไปนะครับ แล้วแต่แบบว่าบาร์เทนเดอร์ที่ต้องการเลย <laughs> เอาใส่มะนาวหน่อย ใส่มะนาว <laughs> มันจะเอาไปคืนทำไมวะนี่เอาใส่มะนาว <laughs> นี่ใส่ไปทั้งลูกเลยเหรอ นี่ไม่คิดจะปอกเปลือกแบบบีบน้ำคลันซ์ออกมาบ้างเนี่ย <laughs> นี่พวกล่อไปทั้งลูกเลย จะแดกได้ไหมเนี่ย <laughs> ต้องกดค้างก็เดี๋ยว เต็มแก้วแล้วจังหวะนี้ต้อง shake แล้ว จังหวะ <laughs> ดูท่า shake ดิ <laughs> อ้าว shake มากนี่ตายดิ <laughs> เฮ้ยมีงี้ด้วยเหรอ โอ้ shake มากแล้วตายเลย <laughs> เป็นเกมที่ hardcore มากเขาแบบว่า shake มากนี่ถึงกับระเบิดเลยสงสัยส่วนผสมมันจะแบบว่าแรงมากไปหน่อยนะฮะ เราลองใส่แบบว่า ทีละนิดทีละหน่อยแต่ว่าเอาหลายๆขวดลง <laughs> มันจะรสชาติเป็นไงวะ ต้องใส่แบบว่าน่าจะอันนี้น่าจะเป็นพริกนะเพราะถ้าผมเดาไม่ผิด เพราะดูจาก สีแล้วน่าจะโอเคอยู่ ใส่มะนาวหน่อยนิดนึงเลมอน แดกทั้งลูกไป น่าจะเป็นวิปครีมนะจังหวะนี้ <laughs> มีวิปครีมด้วยเหรอวะโอเคเช็ค โอเคพอละ กดโหลด ไม่อ่ะวางแก้ว <laughs> จะแดกได้ไหมเนี่ย เอาเว้ย โกโรด โหนี่แอบเจ้าของร้านกินเนี่ยจังหวะนี้ เรียบร้อยฮะ เป็นไงครับ อ้าว <laughs> สงสัยคงแต่ว่าจะแรงเกินไปนะครับผม สกอร์ตอนนี้ได้แค่ 4,367 เองนะครับผมก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะลองส่วนผสมที่แบบว่าเป็นสีแดงในอย่างละ 25% นะครับผม เรียนสายวิทย์มากับฟิสิกส์นี่ต้องคำนวณเป็นว่าอย่างดีเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะครึ่งละดูอันไหนที่มันแดงๆอ่ะ ไม่ใช่ดิเอาอันนี้ดิจอร์ด กูตั้งชื่อให้มันเป็นจอร์ดแต่ไม่ใช่ โอเคอีก 25% ก็น่าจะเป็นวิสกี้นะครับผมไม่รู้ว่าใช่วิสกี้หรือเปล่านะก็มัวๆไป เดี๋ยว <laughs> ก่อนที่จะหมดนี่ต้องเติมน้ำแข็งแบบว่าให้มันเย็นๆคอหน่อย เรียบร้อยฮะตอนนี้ เช็คโลด ท่าเขย่านี่สุดตีนมากเอาใจไปเลย นี่นะแก้วมาแล้ว มันออกมาเป็นสีเหลืองว่ะจะกินได้ปะวะ <laughs> ต้องแอบร้านกินด้วยนะ <coughs> เสียงสดนี่แบบว่าดังทะลุตูดเลย เอ้า <laughs> ก่อนมันจะตายนี่ส่งตากระพริบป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 ิบ โอ้ได้ 4,800 ดีกว่าเมื่อกี้หน่อยนะฮะคราวนี้เรามาลองสารพัดสีเขียวดูบ้างนะครับผม ดูซิว่าจะเป็นยังไงใส่ไปอย่างละนิดละหน่อยพอละ นิดนิด นี่รวมบรรดาแบบว่าสีเขียวหมดเลยเนี่ย แชมเปญเหรอ อ๋อมันมีชื่อด้วยดีกว่าเนี่ยแชมเปญ แชมเปญของจริงรสชาติก็ ไม่รู้อ่ะผมไม่ค่อยชอบกินในพวกไวน์พวกเหล้าอะไรเหล้ามันจะแบบขมคอมากเลยนะฮะ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องกินซะดีกว่า นะครับผมโอเคผมว่าเช็คเลยดีกว่านะ มันต้องเช็คในปริมาณที่เหมาะสมนะครับจะเยอะเกินไปมันจะไม่ดี น้ำออกมาเป็นสีเขียวนะจังหวะนี้ <laughs> ตานี่แบบว่าจ้องไป มองไปทั่วเลย เอาละ ฮะ นี่สารพัดสี <laughs> โอ้ยกินแล้วตายเลยนะ สี <laughs> อะไรวะกินสูตรสีเขียวนี่เอ้า <laughs> สกอร์ 1,600 เองอะอะไรวะแดกแล้วตายนี่สกอร์นิดเดียวเองเหรอ ไม่จับกล้วยเลยอย่างงี้ต้องใส่แบบว่าลองอันเดียวพอ เราต้องกินอะไรแบบว่าต้องกินสักอย่างหนึ่งที่มันแบบ ไม่ต้องไปผสมเยอะมากนะฮะแต่ว่าเล่นมะนาวหน่อยก็ดี <laughs> ใส่ไปทั้งลูกนะ น้ำแข็งนิดนึงน้ำแข็งสิมือมันยาวแต่ว่า ลูกแม่นาคไม่ได้มือ <laughs> พอแล้วพอแล้ว รีบเทดิอยากรู้ว่าจะได้สกอร์เท่าไหร่เนี่ย มากสุดที่เราทำได้ก็ 4,800 นะฮะรวมสารพัดสีแดงหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะใช่แต่ว่า ก็ลืม <laughs> เสียงสดมันได้จะ <laughs> กินแล้วตายอีกแล้วเหรออันแรกนี่มัน นี่ขวดแรกมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ <laughs> แดกแล้วตายเลย อุ้ยไรวะได้1,500เอง สงสัยต้องกินขวดสีเงินแล้ว ขวดสีเงินนี่อย่างละ50ก็พอฮะตัวนี้ โอเค สงสัยเมื่อกี้จะใส่มะนาวทั้งลูก <laughs> คงจะติดคอ โอเคเต็มละ เช็คหน่อย เช็คกันแล้ว <laughs> สงสัยมันต้องเช็คสัก ระยะหนึ่ง มันน่าจะมีบอกนะแบบเช็คเท่าไหร่เท่าไหร่แบบ ก่อนจะ กินเลย อ๋อมันสามารถกินนิดเดียวก็ได้นี่เว้ยเกมนี่แบบทำเข้าใจแบบว่าลำบากนิดนึง เป็นไง <laughs> หน้าเขียวโอ้ สีเงินนี่กินแล้วอ้วกเลย <laughs> เป็นแฟรงเกนสไตน์สรุปแล้วนะฮะก็ที่เราทำดีที่สุดก็ประมาณ 4,800 นะครับผมก็ ถ้าใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถที่จะมาเล่นได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้description ข้างล่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมนะฮะก็ see you again แล้วทุกคนครับจุ๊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 บ